สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเมียไอ้ทิตเล่าดวงวันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนเมษายน 2568 กันค่ะ บอกเลยว่าเดือนนี้มีอะไรให้ลุ้นระทึกแน่นอนเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมเลยนะคะ ภาพรวมดวงชะตาเดือนเมษายนนี้ชาวกรกฎมีเกณฑ์เดินทางบ่อยเป็นพิเศษ หรือใครที่ทำงานออนไลน์ช่วงนี้งานเข้าแบบรัวๆเลยค่ะ นอกจากนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยหรือใครที่คิดจะเปลี่ยนงานช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะคะแต่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยคือเรื่องคำพูดและการสื่อสารเอกสารสัญญาต่างๆอ่านให้ละเอียดนะคะอย่ารีบร้อนไม่งั้นอาจมีปัญหาตามมาได้ ส่วนใครที่เล็งรถใหม่ไว้เดือนนี้มีโอกาสสมหวังนะคะ แต่ เดือนนี้ชาวกรกฎอาจรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากหาอะไรใหม่ๆทำอย่าปล่อยให้ความเบื่อหน่ายมาฉุดรั้งนะคะหาอะไรที่ชอบทำอะไรที่ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า รับรองว่าความสำเร็จและโชคดีรออยู่แน่นอนค่ะ เรื่องการงานข่าวดีค่ะเดือนนี้มีโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตการทำงานใครที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เงินเพิ่ม หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่สิ่งสำคัญคือต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะช่วงนี้ไฟในการทำงานมาเต็มไอเดียสร้างสรรค์พุ่งกระฉูดคว้าโอกาสนี้ไว้ให้มั่นค่ะ เรื่องการเรียนใครที่กำลังเรียนอยู่อาจรู้สึกว่าช่วงนี้เรียนยากจังอย่าท้อนะคะลองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรืออาจารย์ดูค่ะ นอกจากนี้บางคนอาจมีแผนเรียนต่อต่างประเทศหรือเปลี่ยนคณะช่วงนี้ลองศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนตัดสินใจนะคะ ส่วนใครที่คิดจะเรียนเพื่อต่อยอดธุรกิจช่วงนี้รอไปก่อนจะดีกว่าค่ะการเรียนรู้ด้านการสื่อสารและจิตวิทยาจะเป็นประโยชน์กับชาวกรกฎมากๆค่ะ เรื่องการเงินเดือนนี้อาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหรือบริวารในบ้านเยอะหน่อยนะคะใครที่คิดจะลงทุนอะไรช่วงนี้ต้องคิดให้รอบคอบมากๆค่ะ แต่โดยรวมแล้วสถานการณ์การเงินจะดีขึ้นมีโอกาสใช้จ่ายคล่องตัวมากขึ้นใครที่คิดจะเก็บเงินซื้อของมีค่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีค่ะแต่ต้องมีสติในการใช้จ่ายนะคะอย่าใช้เพลินจนเกินไป มาถึงเรื่องความรักที่ชาวกรกฎรอคอยกันแล้วนะคะ คนโสดค่ะช่วงนี้อาจมีคนเก่าๆกลับเข้ามาหรือเจอคนที่คุ้นเคยอย่ารีบร้อนนะคะใช้เวลาเรียนรู้กันไปก่อน ส่วนใครที่มีความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดคุยกันให้เคลียร์ไปเลยค่ะจะได้ไม่เกิดปัญหาทีหลัง คนมีคู่ค่ะเดือนนี้ต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งและการห่างเหินหากรักกันมากพอจะผ่านพ้นไปได้แน่นอนค่ะแต่ถ้ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น อันนี้ต้องจบนะคะส่วนคนแต่งงานคำทำนายคล้ายกับคนมีคู่เลยค่ะระวังปัญหาความสัมพันธ์ให้มากๆนะคะ เรื่องสุขภาพใครที่ป่วยอยู่อาการจะดีขึ้นค่ะโดยรวมแล้วสุขภาพไม่น่ากังวลแต่ต้องระวังเรื่องร้อนในและความดันนะคะดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องการทำบุญเดือนนี้ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวและครูบาอาจารย์นะคะทำบุญได้ทุกรูปแบบเน้นการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอุทิศส่วนกุศลให้เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรและผู้มีพระคุณแผ่เมตตาให้จิตใจสงบสวดมนต์ทำสมาธิเป็นประจำหรือหากไม่ถนัดสวดมนต์ลองหากิจกรรมอื่นๆที่ช่วยให้เกิดสมาธิก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชาวราศีกรกฎดวงเดือนเมษายนของพวกคุณน่าติดตามใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมเอาคำแนะนำดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย